ถ้าตัดกระดาษแข็งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า5ชิ้น ผืนผ้า5ชิ้น ตัดเป็นรูปห้าเหลี่ยม ตัดเป็นรูปห้าเหลี่ยมซึ่งทุกด้านมีความยาวเท่ากับ ด้านกว้าง ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า2ชิ้น ทุกด้าน มี ความยาวเท่ากับรูปนี้ ด้านกว้างเป็นรูปห้าเหลี่ยม เนี่ยลักษณะเนี้ย2ชิ้น2ชิ้นเนี้ยอย่างนี้เหรอ ประมาณเนี้ย มัน2ชิ้น อันนี้มี5ชิ้น5ชิ้น เมื่อนำ ทุกชิ้นมาประกอบกัน จะได้รูปเลขา3มิติชนิดใด ตอบตัวไหนตอบอะไร ตอบเขาไข่ ก็ที่ครูให้เธอ ทำรูปคลี่ในห้องเรียนนะครับซึมห้าเหลี่ยม ไม่มีอะไรครับ ก็ ด้านข้างของมันก็จะมาประกอบเป็นรูปเนี่ย ทั้งหมดมี5รูป แล้วก็มีหัวท้าย นะ จะครบ50ข้อ